ไปคุยกันนะครับคุยกันท่าน
บนฐานคือ แก๋แด๋เบิกฟ้านะครับผม สวัสดีครับ
เป็นได
แม่นวังสันติสุขบ่
บ่แม่นนะ
บ่แม่น โกยคำบ่ แก๋แด๋เบิกฟ้านะครับอยากเล่นกับพี่กับน้องนะครับเอาโกยคำนะครับเอามารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม พระเจ้าบอกว่าแก๋แด๋เบิกฟ้าบวกโกยคำนะครับอารอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม
ทาง สายวัดสายวัดป่าสายสำนักสงฆ์
ยี่สิบครับผม
ลูดไปเป็นหลาย
รอลุ้นรอเชียร์ครับเฮ้อ
ครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับขออนุญาตท่าน
โอ้คนออก
ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
ไปบังนี่นะครับผม
ขออนุญาตน้อง ทุกคนทุกคน
ลุงหลอดจะไปยุ่งในคนแตกนี้เมื่อแล้วนะครับผม
ขึ้นสูง
นี่ไกลมากเลยครับเหลือแต่พ่อแดอยู่หันนะครับ
ลงซาซาทำคะแนนดีหลาย แจ้งเกิด โกยคำสี่ไห
โกยคำสี่
ในน้ำแก๋แด๋เบิกฟ้าขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปทีนี่อย่างเดียวสี่ร้อยน้ำมา
มันคือแมบอยู่
ต่อเป็นยังไงล่ะดี สามสองหนึ่งไป อ่ะแก้ไขนะครับแก้ไขเรื่องต่อ
ไขเรื่องต่อครับต่อบอกเขานะครับผม เฮ้
บนเป็นต่อ
เด้อเสียดำที่มีแต่
กล้องคัส
ลงทุนอีกจังน้อยนี่ละ โอ้ยมา
ต่อแรกบ่ติดนะครับไปเอาต่อสี่ร้อยของกล้องคาสโนวานะครับกล้อง ต่อวิทยาศาสตร์มาใส่นะครับเดี๋ยวสิโฮว่าสิเป็นสี่ร้อยหรือไม่นะครับผมโปรดติดตามนะครับผม ตอนนี้ยังแก้ไขต่อนะครับผม เอาต่อวิทยาศาสตร์ของกองคาสโนวา แมนแมนแมนครับนั่นแหละลุงหลอด FC โอ้ยขอบคุณหลายๆครับมี FC มาติดตามลุงหลอดนำนะครับพูดนะกดถูกใจพร้อมแชร์ให้พร้อมบ่ธรรมดาหวานเจี๊ยบนะครับผมกันหิวน้ำมาหาข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยเรียกน้ำนะครับผม FC ลุงหลอดนะครับผม FC แชร์ต่อหน้าต่อตาพร้อมกดไลค์ให้พร้อมอุ้ยมาตรฐานครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับผม
FC จากน้ำยืน
FC จากน้ำยืนนะครับออกกล้องบ่สิได้เห็นเจ้าของเนี่ยหรือหนีเมียมา
หนีเมียมา
อันนี้เมียมาออกกล้องบ่ได้นะครับ <laughs> บอกเมียไปเกี่ยวหญ้างัวนะครับผมสิมาโพอยู่ช่องลุงหลอดบ่ได้ครับเมียกับเบิ่งน้ำกันนะครับผม <laughs> สิงานเข้านะครับผม <laughs> อาจจะคัดจำเสียงได้กับเบิ่งเอาเด้อผัวผู้ใดนะครับผม <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาหน้าที่ระทึกใจกำลังที่เกิดขึ้นครับ
ไล่เอาเด้อไล่เอาเด้อ
ถอยแบบปากย่างไก่นะครับพี่เลี้ยง
บ่บอก
คนสุดท้าย
บอกกันนะ
โดดลงจากฐาน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหลังจากแก้ไข เรื่องต่อเสร็จสับเรียบร้อย ขอให้ทีมงาน แก๋แด๋เบิกฟ้า โกยคำสี่ไห พี่น้องทางเมืองศรี จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
ไป
ดันไปลูกดันไปดันไปลูกอย่าอย่าให้เสียชื่อลูกไปลูกไป
โอ้ยที่รี่เลย
โอ้ย
สีเสือนี่แน่นอนเลยหลี
เอ้ยว่าอยากว่าเลยเว้ย
ที่รี่เลยนะครับผม
ครับสิมันหรือบ่มันบ่ฮู้จักนะครับแต่ต่อเลขแบบว่าสิเอาแบบใต้สองร้อยนะครับ แต่ก็เลยพลิกผันนะครับเปลี่ยนไปเอาต่อสี่ร้อยมาใส่นะ
เอาต่อสี่ร้อยมาใช่ครับต้องก็ต่อของคาสโนวา
การใช้บริการต่อของกล้องคาสโนวาจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ อ่า
สุดยอดการเดินทางแล้วครับเบื้องต้นเขาเมฆลิฟไปแล้วนะครับ
มึงจะไหลรวยๆลงมาเด้อ
เอาไหลอยู่นะครับ
ไหลเลย
พุ่นพุ่นมาแล้วพุ่น
ตอนนี้ เอาเอา
พุ่น
ไหลเลยลูกพี่
โอ้ยห่าเลยผสมกับหย่องเลย
เอาไหล
ยังบ่ได้เวลา
ไหล
ตาย
ไหล ไหล
ยังบ่ได้เวลา
เบิ
ไหล
ดแบบนี้เบิดอีกแล้ว
ยังบ่ได้เวลา
ไหล ไหล ไหล
ได้ห้าแล้วไปยังมาขึ้นยัง
ไหล ไหลมันจบแล้วแฟรงค์นะครับผมโอ้โหขึ้นไปทำไมนะครับไอเดียบอก
แล้วมึงขึ้นไปทำไม โอ้ย
โอ้ผ่านทาเสียที่แล้วนะครับผม
มึงรู้ไหมว่ากูสุด
รู้ไหมว่าสุด
นู่น
โอ้แด
ตาย
คงนงคงนงลงมาพุ่น
นะครับ โอ้ยคงนงคงนงลงหุ่นเลยนะครับผมรีบรีบรีบ
อ่ะบรรยายต่อได้
เขาคอบ่ได้ครับลมโตไหล
เลยนะครับผม เขาข้อบ่ได้ไปทางเขาอ่อนหลอดครับนมโตไหลนะครับผ่านทาเสียที่แล้วให้กำลังใจจานสร้าง
อย่างเดียว
ต่อยอด
บ้างต่อไปเบิร์ดอ่อนหลอดนะครับผม
ลาดทาเสียที่ครับโอ้ยจะมาขึ้นศาสตร์เลยเนาะ
แพ้นะครับ
กำลังมาทรายดักเล็กน้อยนะครับ
กลับมาใส่ดากอีกนะครับผม
ฮะ
ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ
พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผม
อย่ามาจุดใกล้กันนะลูกพี่เข้ามาดิ
เอาละครับ
โอ้ยผมมีเรื่องสิเมาดอก
โอ้ย
เออ
เบิร์ดคำสีเบาเลยนะครับ
กำลังสิย่อง
แกแดเบิกฟ้านะครับ
บ่ว่าสิเป็นบังไฟบ่ว่าสิเป็นต่อ
เอาละครับพลาดทาเสียที่แล้วนะครับอ่ารอบเวลาจริงครับผม
จอมันจอต่อจะคว้างเลย
ตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
หนึ่งร้อยสามสิบแปดคะแนนโกยคำสี่ไหบวกแกแดเบิกฟ้า
เอาบ่ต้องไปซีเรียสเพิ่นครับ
แพ้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
ไฟไม่มือ ครับ